เมตตาธรรมค้ำจุนโลก อรุณสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผลบังเกิดมีกับ FC ของย่านกทั่วโลกเลยนะคะ ขอกราบสวัสดีขอให้โชคดีมั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินทองร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ FC มายิ้มรับอรุณกันนะคะ ยิ้มสดใสในยามเช้าค่ะทำให้ ร่างกายแล้วก็จิตใจเราสดชื่นนะคะ FC มายิ้มรับความน่ารักของเต้าแฝดกันค่ะ FC ค่ะ แล้วก็ย่านกก็พาชมนะคะการ ต่อเติมนะคะออฟฟิศเรือนรับรองมังกรมิเกลนะคะ ก็ความคืบหน้าก็เตรียมทำห้องน้ำเพิ่มนะคะ แล้วก็ก่อรั้วให้เสร็จถาวรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะตัดถนนผ่านหน้าบ้านก็จะได้ มีความปลอดภัยนะคะกับเด็กๆนะคะ เวลาจะวิ่งเข้าออกก็ รถเข้ารถออกก็จะได้ปลอดภัยก็เลยต้องทำรั้วก่อรั้วกันเลยค่ะ FC ค่ะ แล้วก็ส่งงานบ้านนะคะที่ยกเสาเอกกันไปเมื่อวันที่ 26 ที่ผ่านมาก็เตรียมที่จะมุงหลังคากันนะคะ FC ก็ส่งงานให้ FC ได้ตรวจงานกัน แล้วก็วันนี้นะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ คุณย่าทิพย์ นะคะ ไปเลี้ยงส่งนะคะน้องติ๊กนะคะที่จะเดินทางกลับประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็คงจะเดินทางไปพบญาติที่เชียงใหม่นะคะ ไม่กี่วันก็จะเดินทางกลับกันเข้าไปเลี้ยงส่งกันนะคะ FC แล้วก็ส่ง คุณติ๊กและครอบครัวนะคะ ให้เดินทางกลับ ยังประเทศญี่ปุ่นนะคะ โดยสวัสดิภาพแล้วก็ปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางนะคะ ขอกราบขอบพระคุณมากเลยที่จะมาอยู่กับย่านกปีหน้านะคะ ครอบครัวญาติพี่น้องของน้องติ๊กนะคะ 3-4 คนก็จะย้ายมาปลูกบ้านที่ทุ่งแสงทองมังกรมิเกลแลนด์กับย่านกแล้วค่ะ ชมกิจกรรมของย่านกกันนะคะ แล้วก็มีฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อน ที่เหลือนั่นเอาไว้ให้เลือกเมนูกัน ให้น้องเมย์น้องเหน่งเลือก
มีเมนูอะไรนะยัน
ค่ะ
มีเมนูอะไรบ้างนะ
อันนี้ต้มยำปลากดคลัง ผัดเผ็ดหมูป่า
มายาติกอุ้มมา
ทอดมันปลากราย แล้วก็ฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อน อันนี้ก็เอาเมนูมาดูว่าจะสั่งอะไรเพิ่มเติม
เก่งมากไม่ร้องเลยเนี่ย จะไปหลุมจะข้ามหลุม เขาจะข้าม เขาอย่าหยิบลูก
ก็มีตะกร้าขยะ
ที่โต๊ะเดินตามทาง
ไม่ได้ชวนน้องท็อปมาเหรอ
ชอบทำงานค่ะ ออกตั้งแต่กี่โมงเนี่ย7 โมงเช้าแล้วมั้ง
เจ๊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 
พอดีเดี๋ยวไม่มีรถมีแต่มอเตอร์ไซค์ไงก็เลยออกมาซื้อของ
ความหัวโขกบน หัวโขกนะลูก ไม่อันยาอุ้มเหรอคะ
คนนี้ไม่ให้จับ จะจับเนี่ยโอ้โห
เกล เกลไปไหนคะ เกลไปไหนคะ โอ้โหแข็งแรงมาก มือเดียวเก้าอี้ปืดเลย ปูเรียกปูสิคะปู ปู ปู ปูเรียกปูแล้ว ปู ร้อนร้อนทนไม่ไหวแล้ว <laughs> ถอดเสื้อแล้ว <laughs> ถอดเสื้อแล้ว ขอบคุณขอบคุณญาติกันหน่อย ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่กรุณา ขอบคุณญาติหนักหนา ขอบคุณญาติหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอบคุณหรือยัง
เนี่ยยายหลิมอ่ะ แม่
เพลงแรกที่จะร้องได้คือเพลง ก็คือเพลงขอบคุณเนี่ยมั้ง
แปะแก้มตรงนี้เนี่ยตอนแม่แผล
ขอบคุณค่ะ
แม่
ขอบคุณค่ะ
แม่หลิม แม่หลิม
ขอบคุณค่ะ ก็บอกอย่ายุ่ง บอกว่ารำคาญแล้ว
ไปเชียงใหม่แล้วก็จะกลับญี่ปุ่นเลย นะคะเนี่ยแล้วก็กลับมาอยู่ที่โลกเมื่อไหร่คะ
ปีหน้าค่ะ
ปีหน้า
ปีหน้าเดือนปีหน้า
ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง
ที่ฝากน้องๆด้วยนะคะ
มีรายเลขใช้เอได้นะคะ ถ้าเอมาเดี๋ยว
ไม่ใช้ได้เลย ค่ะมีอะไรใช้เลย
นี่ก็มาถ่ายยูทูบด้วยกัน
กันแล้วเนาะ มัน ไม่ใช่แต่ญาติก็เหมือนญาติ
นวด
เพราะ
ปลามาตา
พวกที่ก็คือแบบว่าไม่มีญาติผู้ใหญ่กันหมดแล้วนะ
จะมาอยู่พี่โลกแล้วอ่ะมันมากันหมดเลย
ที่บอกให้เขาบอกว่าถ้าจะไปขอเมียนะ มาบอกให้
เนี่ยน้องไปเป็นเท่าแก่
ใช่ใช่
ก็รู้จักมียายอยู่คนหนึ่งยายตำส้มตำ
เพราะที่ไม่มีญาติผู้ใหญ่
ตรงนั้นใกล้ๆนั่น
มีแต่พี่น้อง
ก็รู้จักกันก็
มีญาติผู้ใหญ่แล้ว
มาอยู่พิษณุโลกก็
นับหนึ่งกันนั่นแหละ คือไม่ต้องรู้จักเพิ่งมานี่มันรู้จัก
ยาโนยาติโกเป็นญาติที่ใหญ่ ไซโยนารา
さよなら
เดินทางปลอดภัยนะ
気をつけてさよなら
เกียวสเตเไม่ต้องฝึกแล้วภาษา ต้องฝึกแล้ว ไม่ต้องฝึกขอบคุณค่ะอันนี้กันโตะ โดโมโดโมนี่โดโมโดโม
นอกจากสวัสดีนะมันจะมีหลายคำไงว่าตอนสวัสดีตอนเช้าสวัสดีตอนกลางวันสวัสดีตอนคืนราตรีสวัสดิ์
ไม่เหมือนบ้านเรานะสวัสดีค่ะ
ไว้ ก็ แล้วนั้นเราก็เอาขึ้นมาอีกหน่อย เขาเข้าใจอะไรผิดป่ะ นั่งที่นั่งเล่นชมวิวสบายเลย โต๊ะนั่งเล่น โครงหลังคาแล้วค่ะ FC หลังคาใกล้จะมุงได้แล้วนะคะ วางแปลแล้วค่ะ FC วางแปลหลังคาแล้ว ใกล้จะมุงหลังคา จะมุงหลังคาแล้วเหรอ <laughs> ได้มุงนะคะ FC ทำห้องน้ำค่ะปู่ ห้องน้ำไว้สำหรับแขก ทำห้องน้ำทำอ่างล้างหน้า หันหน้ามาตรงนี้ ตรงทิศโน่น ไอ้ หมวกสวยด้วยค่ะ หมวกสวยด้วยค่ะ เทพื้นห้องน้ำหลังคาห้องน้ำนะคะ FC ก่อรั้วค่ะก่อรั้วแล้วค่ะ ปูบันได ปูพื้นบันไดค่ะ เหมือนกระเบื้องดินเผาโบราณเนาะ ลายดินเผาโบราณ ช่างสีก็มาทาสีแล้วค่ะ ดึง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  ดึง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  ชอบเหรอชอบเหรอคะมังกรชอบอ่ะดึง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  มิเกล สวัสดีค่ะ ทุจ้าสวัสดีค่ะ ทุจ้า ทุจ้า โอ้ย แม่คุณ ทุจ้า ทุจ้าทำท่ายืน ขาแอน เดี๋ยวท่ายืนก็ ขาแอน ทุจ้ามิเกล มิเกลมาเร็วเร็ว มา เร็ว ตุ้มตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม อี เอาเล่นกับพี่ปีใหม่นี่แหละ เกลเล่นน้ำสงกรานต์เหรอคะ ชิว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  ชิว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 ชิวชิว
ปิดโอเคปิดละ เดี๋ยวปิดเอง
มังกรกินข้าวครับ
ข้าวไข่เจียวใส่ผง
เสื่อมาปูนั่งกินข้าวได้แล้ว อ้ำอ้ำโอ้โห
ข้าวไข่เจียวใส่ผงผักค่ะ
อ้ำอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ กินข้าว นกเต็มเลยมิเกล นกมาเล่นฝุ่นเต็มเลยลูก นกมาเล่นฝุ่นหลังบ้านมิเกลเต็มเลย นกเยอะเลย นกเยอะเลย <laughs> นกมาเยอะเลย จ้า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  จ้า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  ดูนกเลี้ยงอยู่บนหลังคาย่าแห้ง แล้วก็ย่านก แล้วก็ริมนาย่านก อันนี้ก็เหลืองและข้าวเริ่มจะแก่แล้ว อันนู้นเพิ่งจะขึ้น ข้าวเพิ่งจะขึ้น เขาปลูกกล้วยไว้เป็นแถว <laughs> ปลูกกล้วยไว้ ปลูกกล้วยหอมทองไว้ค่ะ FC เนี่ยค่ะ หน่อกล้วยหอมทองเป็นแถว <laughs> ปลูกกล้วยหอมทองไว้ชายนา เป็นแถวเลยค่ะ FC ลมเย็นมากเลย ลมเย็นมาก ก่อนมิเกลมาเล่นหลังบ้านค่ะ ลมเย็นเย็นค่ะ FC เดินมาเร็วเดินมาทางนี้สิลูกเดินมาทางนี้มาหาย่าทางนี้ มางี้ลูกมังกรเอาเจอก้อนหินแล้ว <laughs> เจอก้อนหินแล้ว <laughs> มาเอามาให้ย่า มาให้ย่าครับ
ย่าขอ
มา ให้ย่าครับ มา เอ๊ะ เนี่ยมีการย่อ อึ๊บ <laughs> อึ๊บให้พ่อให้พ่อครับ ขอบคุณครับเจอลูกใหม่อีกแล้วเล็งลูกใหม่ <laughs> กลับมาออฟฟิศมีของมาวางไว้ครับผม เมื่อวานก่อนก็เต็มเลย 7-8 อย่างอันนี้ก็มี ของมาวางไว้ไส้อั่วย่างสูตรสมุนไพร มันน้อยคัดสรรอย่างดีชั้นดีเนื้อหมูคุณภาพ แคบหมูนายแม่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเราก็ไปเวฟแล้วก็รับประทานได้เลย อันนี้ หลานสาว น้องพลอย น้องพลอยก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกเอามาให้ มาวางไว้ให้ที่โต๊ะ ขอบคุณมากนะคะหลานสาวขอให้เจริญเจริญเจริญนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันก่อนนั้นเดินผ่าน ร้านนึก น่ากินจังเลยหอมหอมแต่ก็ไม่ได้ซื้อ อันนี้ได้เลย ได้มาถึงโต๊ะเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ ทองอุไรในรั้วบ้านย่านกบานเต็มเลยค่ะ FC ปลูกไว้ในสวนมะม่วง สวนกล้วยใกล้ๆครัวบ้านนะคะ FC ปลูกแซม <laughs> ปลูกแซมพอให้ได้สีสัน กล้วยก็จะแก่แล้วค่ะ รอบบ้านย่านกก็ปลูก ผลไม้ผสมดอกไม้ <laughs> คนโบราณเขาก็จะบอกย่านกนะคะปู่ย่าตายาย เองอะอย่าปลูกแต่ไม้ดอกนะเองก็ปลูกไม้แดกด้วย <laughs> ว่าอย่างนั้น ก็จำคำนี้ค่ะ FC แล้วก็เลยต้องผสมผสานไปด้วยค่ะ ปลูกเอากล้วยมาส่งค่ะ <laughs> พ่อค้ากล้วย <laughs> ค้ากล้วยค่ะ กล้วยมาส่ง CJ ใกล้เปิดแล้ว เปิดเมื่อไหร่นะคะ โอ้ยไม่ กี่วันเอง อีก4 วันเองเปิดแล้ว อ๋อ มีห้าง CJ มาเปิดใหม่ โอ้ มีห้างเปิดใหม่ตรงข้ามเนี่ยค่ะ FC ขนมจีนลิมา
ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ยัง
ขนมจีนน้องลิมา
ไม่มี เป้าหมายนะคะว่าจะไปอยู่ที่ไหนดีนะคะ
ยาคุณใจดีขายให้
ก็เชิญชวนมาอยู่กับย่านกนะคะที่พิษณุโลกมีที่ดินให้ผ่อน
ขายขนมจีนน้องลิมา
มากมายอีกหลายแปลงเลยนะคะที่เราจัดทำขึ้นนะคะ
ขายขนมจีนลิมา
ผ่อนสบายๆนะคะ ไม่เสียดอกเบี้ยด้วยนะคะย่านกยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ย่านกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่กรุณากดติดตาม คอมเมนต์ให้กำลังใจให้พรอันเป็นมงคลกับย่านกและก็หลานๆ ขอพรอันประเสริฐจงบังเกิดมีขึ้นกับ FC ของย่านกทั่วโลกเลยนะคะ ขอให้มีสุขภาพพลานามัย ที่สมบูรณ์แข็งแรงมีอายุวันโนสุขังพลังกันทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ย่านกขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เราพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ